รับรองไม่มีเสียแล้วก็
และ ไม่มีได้
ไม่มีได้เพราะทั้งคู่ไม่ได้ชกนะครับครับเอา ก็ต้องขอบคุณแฟนมวยไม่ว่าเบตงที่ไหนยะลาที่ร่วมสนุกเข้ามานะครับคุณทูลด้วยทุกๆคนที่ร่วมสนุกเข้ามาขอบคุณมากตอนนี้ดูกันทั่วประเทศจริงๆนะครับเพราะว่าผมมี1,900 1,900ก็รายงานมาตลอดว่าตอนนี้โอ้โห ยิ่งชลบุรีตอนนี้เขาบอกทุกบ้านนะครับร้านกาแฟเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับมาดูเซียนอูโมไม่ใช่วิจารณ์มวย กับทีเด็ดต่างๆของวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ต้องขอบคุณว่าขอบคุณมากๆครับวันธรรมดาก็ช่วยดูด้วยนะครับแล้วก็ช่วยแก้ไข บางครั้งบางคราวที่เราทำงานเนี่ยเราได้แต่ทำแต่เราไม่สามารถจะมองสะท้อนภาพที่เราทำออกไปว่าเฮ้ยเราโมเกินไปหรือเปล่าเราลืมตัวไหมพูดจาเวอร์ไปไหมทำให้คนดูเนี่ยเอียนบอกโอ้ยนี่มันเก่งกันเหลือเกินขนาดแม่ชื่อเซียนอูไงใช่ไหมเรียกไอ้อูได้ไหมได้ครับไม่เป็นไรนะครับเพื่อไม่ให้เวอร์เราเรียกกันเองได้แล้วก็ตรงไหนที่ไม่ดีช่วยปรับแล้วช่วยติเตือนมาว่าจะทำยังไงให้ดีให้กับแฟนมวยมาตอนนี้เนี่ย สิ่งที่ทุกวันนี้ ดีขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยส่วนหนึ่งช่างเทคนิคของฝ่ายช่างทีซีเนี่ย พยายามเปลี่ยนระบบทุกระบบให้ดีขึ้นทำขึ้นใช้ สมองการวางงานที่ดีและก็ส่วนหนึ่งก็มาจากแฟนมวยทั่วประเทศเนี่ยที่ติเตียนเข้ามาว่าตอนนั้นนะสมัยก่อนเนี่ยมีภาพล้มมั่งภาพกระตุกมั่งเสียงหายมั่งตอนนี้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนั่นคือส่วนหนึ่งที่ต้องขอบคุณ ฝ่ายช่างเทคนิคของทีซีแล้วก็ขอบคุณแฟนมวยที่ติเตียนเพื่อให้รายการของรายการเป็นเซียนอูเนี่ยเป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ครับอ้าวตอนนี้เราเข้าวิจารณ์เลยครับ
ครับก็ไปที่เวทีมวยอ้อมน้อยกันเลยครับคู่แรกครับบางมดปอชัยวัฒน์มา103ปอนด์ลดไป1ปอนด์พบกับสายลับจิตเมืองนนท์มา 101.6 ปอนด์ขาดไป 0.4 ปอนด์ครับ
บางมดปอชัยวัฒน์เข้าท้าชนะเพชรไทยเพชรเมืองตราดครับ ที่ ราชดำเนินส่วนสายรับจิตเมืองนนท์ ครั้งสุดท้ายในแพ้ลองยกสี่พยัคฆ์หนุ่มสิทธิ์ป๋านนท์ที่ชลบุรีคู่นี้เห็นว่าสายรับจิตเมืองนนท์ครับอาวุธหลากหลายความเป็นมวยได้เปรียบครับน่าจะดีกว่าบางมดปอชัยวัฒน์
เลจวีเปิด 11-8 ครับอยู่ที่สายลับครับ
ครับมาคู่ที่2ครับเด่นชูชีพต่อชูชีพมา 114.8 ปอนด์ขาดไป 0.2 ปอนด์พบกับยอดพนมรุ้งปอชัยวัฒน์มา 115 ปอนด์ครับ
เด่นชูชีพต่อชูชีพครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนเพชรวานอนเอกบางไทรที่ราชดำเนินครับ ยอดพนมรุ้งปอชัยวัฒน์ครั้งสุดท้ายในชนะมนชัยเล็กสอสมหมายที่ลุมพินีครับคู่นี้ ฝีมือมวยเหมือนกันครับแต่ว่าเหลี่ยมเลิมอาวุธมวยนี่ดูยอดพนมรุ้งจะได้เปรียบนะครับเห็นว่ายอดพนมรุ้งปอชัยวัฒน์ครับ สูงยาวเข่าดีฝีมือมวยครบเครื่องดีกว่าเด่นชูชีพต่อชูชีพเป็นไปแบบคู่ขี้พลิกไปมาสนุกครับ
ครับเลจวีเปิดเสมออยู่ที่ยอดพนมรุ้งครับ
ครับมาคู่ที่3ครับขงเบ้งกอล่มสีทองมา 129.6 ปอนด์ลดไป 0.6 ปอนด์ต่อ 1 ปอนด์ให้กับพญามดพยัคฆ์ภูดินมา 129.8 ปอนด์ขาดไป 0.2 ปอนด์ครับ
ขงเบ้งกอร่มสีทอง3ครั้งหลังนะครับ ทั้งคู่นี่มาเสริมแทนแต่รู้ตัว ของเบ้งนี่แพ้กันฟ้าใหม่สกินเดียวยิมทางช่องเกษี แพ้แสงกีรังลูกบ้านใหญ่ที่อ้อมน้อย ครั้งสุดท้ายนี่แพ้อนันตชัยลูกบ้านใหญ่ที่ลุมพินีครับส่วนเจ้าพญามดพยัคฆ์ภูดิน3ครั้งหลังชนะเสน่ห์งาม เอราวัณที่กระบี่ ชนะพงศักดิ์เล็กศิษย์หมอลำบัดที่101ครั้งสุดท้ายชนะมงคลชัยชอเกตวินาที่ราชดำเนินครับ คู่นี้รุ่นพี่โขเบ้งกอรุ่มสีทองครับเป็นมวยถรดเตะต่อยแรงเข่าปั้มฟัดละตี เป็นมวยเข่าอาชีพส่วนพญามดพยัคฆ์ภูดินนี่เป็นมวยจังหวะจะโคนเหลี่ยมดีอาวุธมวยครบเครื่องฟอร์มการชกระยะหลังนี่ไม่เคยแพ้ใครนะครับ 4-5 ครั้งนี่ชนะคู่ต่อสู้ติดต่อกันมาตลอด พูดถึงชื่อชั้นการผ่านมวยเนี่ยสู้ของเบ้งไม่ได้หรอกครับกระดูกเก๋า ปั้มตีดุดันส่วนพญามดเนี่ยรุ่นใหม่แต่ว่าโอ้โหสดเหลือเกิน ผมออกลองครับลองไปที่พญามดพยัคฆ์ภูดินครับความเป็นมวยอาวุธมวยครบเครื่องมวยไทยครับดีกว่ามวยเข่าอาชีพของเบ้งกอรุ่มสีทองครับ
เลจวีเปิดเสมอครับอยู่ที่ขงเบ้งครับ
ปากคนที่4ครับ4พยัคฆ์สิทธิ์หอมมา 103.6 ขาดไป 0.4 ปอนด์สราวุธพิทักษ์ป่าผาแดงมา 103.8 ลดไป 0.8 ปอนด์ต่อ 1 ปอนด์ครับ
ครับสี่พยัคฆ์สิทธิ์หอมนี่ ชนะกระดานเขียวเสวยกอล่มสีทองที่ทีวีสีครับส่วนเจ้าสราวุธพิทักษ์ป่าผาแดงหรือเจ้ายอดอาวุธเดือนอ้ายมุกดาหารนั่นเลยนะครับ สี่พยัคฆ์นี่ ชนะเขียวเสวยส่วนเจ้ายอดอาวุธเดือนอ้ายมุกดาหารหรือสราวุธมาชื่อใหม่วันนี้ ชนะคะแนนจำปาทองสอสมบูรณ์ที่ราชดำเนิน นะครับยังมองที่ยอดอาวุธเดือนอ้ายมุกดาหารครับหรือว่าสราวุธพิทักษ์ป่าผาแดงครับ เป็นมวยจังหวะจากโคนดีอาวุธครบเครื่องมวยไทยเข่าในใช้ได้การผ่านมวยขนมมวยดูจะดีกว่าครับน่าจะดีกว่าสี่พยัคฆ์สิทธิ์หอม
เลจวีเปิด 5-4 ครับอยู่ที่สลาวุธครับดูตารางดาวครับคุณปะหินกองให้ไปที่ยอดพนมรุ้งคุณชัยไทยรัตน์ครับให้ไปที่พญามดกับสลาวุธครับโอซิตอูไปที่สลาวุธจาวีให้ไปที่สายลับปิดท้ายที่เซียนอูครับให้ไปที่ยอดพนมรุ้งปอชัยวัฒน์ครับ
ครับ วันนี้สองดาวอยู่ที่ ยอดพนมรุ้งครับป่าหินกองเซียนอูแล้วก็สราวุธนี่ก็สองดาวเหมือนกันโอกับชัยไทยรัฐครับจาวีคนเดียวครับสายลับครับแต่ชอบเป็นสายลับเพราะว่าแกทหารจับสายลับไปได้แล้วหลายคน
ครับ ครับ
นะจาวีให้สายลับครับครับไปที่ช่องทรงวันทรงชัยครับ
ครับก็มาที่คู่แรกกันเลยครับกำพลเล็กอบทกัมพีมา 109.9 ลดไป 0.9 ปอนด์พบกับมาโชเล็กปอพินโยมา 109.2 ลดไป 0.2 ปอนด์ครับ
กำพลเล็กอบตกัมพีนี่ครั้งสุดท้ายนี่แพ้กนาชันชัยน้องน้อยมนสงครามที่ร่มสีทองครับมาโชเล็กบอพินโยแพ้นอกยกสี่ ใจเด็ดศักดิ์หอมสินที่ลุมพินีคู่นี้ กำพลเล็กเนี่ยเป็นมวยจังหวะเตะเข่าปั้มตีแทงดีครับมาโชเล็กก็อาวุธหลากหลายความเป็นมวยได้เปรียบเข่าในใช้ได้ยังออกกำพลเล็กอบต.กัมพีครับปะทะเสียสีแล้วรุนแรงกว่าครับดีกว่ามาโชเล็กปอพินโยครับ
เดี๋ยวจะมีเปิด 5-4 ครับอยู่ที่กับพลเล็กครับ
ครับมาคู่ที่2ครับตุ๊กตาทองสิทธิ์เบญจมะมา 102.8 ลดไป 1.8 ปอนด์ต่อ 1 ปอนด์ให้กับมาวินสิงห์ทุ่งไก่มา 102.1 ลดไป 0.1 ปอนด์ครับ
ครับคู่นี้ครั้งสุดท้ายชกกันมาที่เกาะเวทีมวยร่มสีทองครับปรากฏว่าตุ๊กตาทองสิทธิ์เบญจมะนี่เป็นฝ่ายชนะมาบินสิงห์ทุ่งไก่มาวันนี้มาแก้เกมกันใหม่นี่ยังมองที่ตุ๊กตาทองสิทธิ์เบญจมะครับถึงจะต่อน้ำหนัก1 ปอนด์ไม่มีปัญหาครับฝีมือมวยอาวุธมวยครบเครื่องมวยไทยกว่าครับดีกว่ามาวินสิงห์ทุ่งไก่
เดี๋ยวจะวีเปิด 5-3 ครับอยู่ที่ตุ๊กตาทอง
ครับมาคู่ที่3ครับเมธีเกียรติปทุมมา 110.3 ลดไป 0.3 ปอนด์ต่อ 3 ปอนด์ให้กับชนะชัยอบต.ลำพองครับมา 115 ปอนด์ลดไป 2 ปอนด์ครับ
เมธีเกียรติปทุมเนี่ยชนะนิววังจันทร์พรสุรินทร์ที่ราชดำเนินครับชนะชัยอบต.ลำพองค้าไม้ ครั้งสุดท้ายนี่แกชนะคะแนนจอมยุทธจิ๋ววอรุ่งทวีที่ร่มสีทองครับแม่ถ้าพูดถึงถ้าเรามองการผ่านๆไม่ลึกลงไปนะครับมองว่าเมธีนี้ได้เปรียบแน่เพราะฝีมือมวยการผ่านมวยกระดูกมวยนี่ดีกว่าเยอะเลยทีเดียวแต่พอมองลึกลงไปทันทีว่าอ้าวเจ้าเมธีครั้งที่แล้วเนี่ยชกแค่107นะเราจะชนะชัยอบต.ลำพองนี่ชื่อชั้นการผ่านมวยสู้ไม่ได้แต่ครั้งที่แล้วนี่แกชก112โอ้โห107กับ112แล้ววันนี้เมธีชก107ครั้งที่แล้วเนี่ยปล่อยมาชก110ชนะชัยมาช่าง115ลด2โอ้โหใหญ่กันเหลือเกินแต่ว่าการทำหนักของชนะชัยก็จะลำบากนิดนึง
ครับ
แต่ก็ยังมองชนะชัยครับฝีมือมวยนี่เป็นเราแน่นอนสู้ไม่ได้แต่อาศัยไปปลายครับเสียสีปะทะนี่ดุดันครับเข่าปั้มตีแทงดุดันยันเลิกครับให้ชนะชัยอบต.ลำพองค้าไม้ครับวันนี้จะพลิกล็อกเอาชนะเมธีเกียรติปทุมไปได้
ครับเลทจะวีเปิด 3-2 ครับอยู่ที่เมธี
ครับมาคู่ที่4ครับพิชิตชัยสอมีอนันต์มา 103.9 ลดไป 0.9 ปอนด์พบกับน้องใหม่เกียรติ PNC มา 105 ปอนด์ลดไป 2 ปอนด์ครับ
ครับคู่นี้พี่ชัยสอเมียนันเนเข้าท้าชนะวิทย์ สอเพลินจิตที่ปทุมธานีครับส่วนเจ้าน้องใหม่เกียรติ PNP PNC แพ้ภายแก้วเกียรติบางโพที่มหาสารคามให้พี่ชัยสอเมียนะครับมวยในรายการครับดีกว่าน้องใหม่เกียรติ PNC
ครับเลทจวีเปิด 5-4 ครับอยู่ที่พิชิตชัยครับตารางดาวป่าหินกองชัยไทยรัฐโอซิดอูจาวีครับให้ไปที่ตุ๊กตาทองครับส่วนซินอูครับให้ไปที่
ลองครับ
ชนะชัยอบตลำพอง
เซียนอูลองชนะชัยเลยครับแต่ว่าให้ตุ๊กตาทองครับแต่ลืมติดดาวไปให้ตุ๊กตาทองนะครับเป็นมวยหน้าเล่นแล้วก็มาลองกันที่ชนะชัยอบตลำพองครับได้ใหญ่ครับอาทัศเสียศรีนี่ ฝีมือสู้ไม่ได้แต่ได้ใหญ่ได้เข่าในปลายปลายหน้ารองครับชนะชัยอบต.ลำพองครับแล้วก็มวยทีเด็ดตุ๊กตาทองครับ
ครับไปต่ออีกช่องหนึ่งกันเลยครับเริ่มกันที่คู่แรกครับเพชรน้ำงามแกนฟิตอุบลครับมา 44 กิโลครึ่งวันนี้จะพบกับพลอยมณีสธนายงครับมา 44 กิโล6ขีดลดไป 1 ขีดครับ
ครับคู่นี้ออกพลอยมณีสอธนายงครับได้ใหญ่ครับเสียสีปะทะและไปปลายดีกับเพชรน้ำงามแกนฟิตอุบล
คู่ที่2ครับเพชรนำชัยสธนายงครับมา 114.8 ขาดไป 0.2 ปอนด์วันนี้จะพบกับยอดสิงห์พอพวงแก้วมา 116 ลดไป 1 ปอนด์ครับ
คู่นี้ทางฝ่ายแดงเคยชนะกันมาแล้วนะครับวันนี้ออกรองที่ยอดสิงห์พอพวงแก้วครับ จังหวัดจากโคดีหมัดแรงครับดีกับเพชรนำชัยสอธนายง
คู่ที่3ครับก้องนภาศรีมงคลครับ 116.8 ขาด 0.2 วันนี้จะชกกับขวัญเอกเกียรติกำพลครับ 116.8 ขาด 0.2 เท่ากันครับ
ขวัญเอกนั่นคือคมเพชรน้อยลูกพระบาทนะครับคู่นี้ออกไปที่คมเพชรน้อยลูกพระบาทครับหรือว่าขวัญเอกเกียรติกำพลครับจะพลิกเอาชนะก้องนภาศรีมงคลไปได้
คู่ที่4ครับอนันตชัยสพลังชัยครับมา 117.8 ขาดไป 0.2 ปอนด์วันนี้จะพบกับกุหลาบขาวสนครทนมา 117.8 ขาด 0.2 เท่ากันครับ
ครับคู่นี้ออกนาชัยสอพลังชัยครับดีกับกุหลาบขาวสอนครชัย
ไปต่อกันที่ช่อง 5 เลยครับช่อง 5 คู่แรกมานะศักดิ์สอสุขใจครับมา 113.4 ขาด 0.6 ปอนด์วันนี้จะพบกับแรงเพชรเพชรเฟอร์กัสมา 114 ปอนด์ครับ
ครับคู่นี้ออกมาศักดิ์สอสุขใจครับเสียสีปะทะแล้วไปปลายดีกว่าแรงเพชรเพชรโฟกัส
คู่ที่2ครับ
เลเปิด19มนศักดิ์สอสุขใจเป็นต่อ
เจริญ ครับคู่ที่2ครับ เจริญทรัพย์เพชรศิริยิมมา 103.4 ขาดไป 0.4 ปอนด์ลดไป 0.4 ปอนด์ครับวันนี้จะพบกับรุ่งฤทธิ์สอเพ็ญประภาครับมา 102.8 ขาด 0.2 ปอนด์ครับ
คู่นี้ออกลูกนิสอเพ็ญประภาครับดีกว่าเจริญทรัพย์เพชรศิริยิม
ครับตารางดาวครับดูกันง่ายๆเลยครับ5ดาวครับอยู่ที่มานะศักดิ์สอสุขใจครับ
ครับ5ดาวมนศักดิ์ครับช่อง3เจ้ามวยไทยเซียนอูนี่มวยคู่ขี้นะครับลองกันที่พญามดพยัคฆ์ภูดินครับแล้วก็ วัดกันที่ ยอดพนุเล็กปอชัยวัฒน์นะครับช่อง3ยอดพนุเล็กปอชัยวัฒน์แล้วก็มาลองพญามด พยัคฆ์ภูดินแล้วก็มาช่องศึกวันทรงชัยนั้นตุ๊กตาทองสิบจามาครับเป็นมวยน่าเล่นแล้วก็มาลองกันคู่หนึ่งครับลองกันที่ ชนะชัยอบต.ลำพองคาไม้ครับได้ใหญ่